สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับจอยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้มารีวิวรถนะคะ วันนี้นะคะมีการส่งมอบรถคันสวยนะคะ ไปให้คุณลูกค้าถึงจังหวัดกรุงเทพเลยนะคะ วันนี้จอยจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมว่าการส่งมอบรถของเรานะคะ ว่าเราส่งมอบแล้วก็ขนส่งรถของเรานะคะ ไปถึงมือคุณลูกค้าได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจอยจะพาคุณลูกค้าไปชมกันค่ะ
และนี่นะคะก็คือรถยนต์คันสวยนะคะ ที่เราจะทำการส่งมอบให้กับลูกค้าจังหวัดกรุงเทพมหานครในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำการส่งมอบนะคะ เราก็จะมีการตรวจเช็ครถทุกคันเลยนะคะว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไหมนะคะ มีอุปกรณ์ครบไหมนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สามารถขนส่งไปถึงมือลูกค้าได้ไหมนะคะ นี่จะมีการตรวจเช็คอย่างละเอียดเลยนะคะ และแล้วก็ถึงขั้นตอนของการขนส่งนะคะ เราก็จะขับรถนะคะ ไปยังรถเทรลเลอร์นะคะ ซึ่งขนส่งโดยบริษัทที่ได้มาตรฐานนะคะ มีการป้องกันนะคะ แล้วก็มีการรับประกันรถของเราทุกคันที่ส่งไปค่ะ ทางด้านของบริษัทขนส่งเขาก็จะมีการตรวจเช็คนะคะ แล้วก็มีการนะคะ นี่ค่ะ ดูแลรถของคุณนะคะ ให้ปลอดภัยให้ถึงมือลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์นะคะ และแล้วก็ถึงเวลาขนส่งแล้วนะคะ ลูกค้านะคะ รอรับถึงหน้าบ้านได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากออกรถกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดหรือไม่อยากมานะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เรามีมีบริการนะคะ จัดส่งรถให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องมาถึงกำแพงเพชรนะ รอรับรถสวยๆได้ที่บ้านเลยค่ะ
Ooh, I think it's slowing down now. More give me hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight.